Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เมืองที่คนตกทอ ไม่เอา อย่าไปว่าเขานะ
สวัสดีครับ หลังจากได้คุ้นคิดอยู่นานฮะ ว่าจะเอาเศษอาหารนั้นน่ะ
In Thailand แดนไทยทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ลำเลิกลีลาฝรั่งแอบชอบใจแต่คนไทยไม่เห็นค่ากลัวน้อยหน้าว่าเป็นชาตินิยมไม่ทันสมัย
ไปทำอะไร ผมก็นึกขึ้นได้ว่า เราควรที่จะทำปุ๋ยหมักชีวภาพ กันดีกว่า อุปกรณ์หลักๆก็จะมี เศษอาหารที่เหลือ แล้วก็ ถุงดำนะถุงเป็นถุงขยะ ถุงมือครับถุงมือยาง กากน้ำตาลครับ
แต่ฉันว่ามันน่าจะมีคนรับผิดชอบบ้าง
แล้วก็จุลินทรีย์ช่วยย่อยเศษอาหาร
แฟนแฟนเข้าใจ
เรามาลงมือทำกันเลยนะครับ
ผลคนไทยใช้เองทำเองตัดเย็บเสื้อผ้ากางโปงกางเก
ใส่ถุงมือก่อน
งยีน แล้วขึ้นเครื่องบินไปส่งเข้ามาคนไทยได้หน้าฝรั่งมังค่าได้เงิน
ครับเอาถุงดำครับ ถูลงไป มันมีเศษใบไม้ครับเศษใบไม้ก็ได้ครับเศษใบไม้ที่เหลือมันหมักได้ทุกอย่างครับ เศษใบไม้ที่เหลือ ทิ้งที่เหลือรกบ้านเนี่ย ก็ใช้ได้ครับ ลอง ก้นไปเลย ฉีกให้ละเอียดหน่อยนะครับเราต้องการความละเอียด ทุกอย่างต้องละเอียดครับ เพื่อง่ายต่อการย่อยสลาย
Made in Thailand พอแขวนตามร้านค้ามาติด
ครับเศษอาหารครับ
ป้ายติดตราว่า Made in Japan ก็ขายดิบขายดีมีราคาคุยกันได้ว่ามันมาต่าง ลนด์ทั้งทันสมัยมาจากแมกกาซีนเขาไม่ได้หลอกเรากินหลอกเรานั่นหลอกตัวเอง
ครับเป็นเปลือกผักผลไม้ที่เราใช้ในกินเนี่ยที่เหลือเราก็หมักได้ครับผม ขยำหน่อยให้ละเอียดครับต้องละเอียด เพื่อง่ายต่อการ ย่อยสลายครับผม ถ้าใช้มีดหั่นจะดีมากเลยนะ ครับ จากน้ำตาลครับ หาซื้อได้ตาม ร้านขายดอกไม้ทั่วไปฮะขายปุ๋ย เศษอาหาร3กิโลครับ กากน้ำตาล1กิโลครับผม ครับจุลินทรีย์ครับ
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่
ใส่เพียงแค่ 1ส่วนนะครับ 1ส่วนก็พอ
หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไปที่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
นะครับ จากนั้น คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากันนะฮะ
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆ
เสร็จจากนั้นครับ
ทันที หรอกนะ
มัดปากถุงนะครับ
ไม่ได้มา
ให้แน่นที่สุด
ลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย
เพราะอากาศเข้าไปไม่ได้นะฮะ
ดมเข้าไป
อย่าให้อากาศเข้าโดยเด็ดขาด
ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
ติดมือ ครับปิดฝาครับ
พี่จ๋าถ้าพูดจริง
ทิ้งไว้ประมาณ
น้องก็คงรัก
30-45 วันครับ
ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พอก่อน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ครับ หลังจาก45 วันผ่านไปเราก็ได้หัวเชื้อ น้ำหมักชีวภาพ
ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
นำไปผสมต่อน้ำ500 ต่อ 1ส่วน
ถึงพี่หายจะขออยู่ยาวให้ได้พี่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจให้ดี
เพื่อนำไปรดน้ำต้นไม้ และผักสวนครัว ในครัวเรือนเราได้ เป็นไงบ้างครับวิธี แก้ปัญหาอาหารเศษอาหารในครัวเรือนของผม
แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง
หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับสาระความรู้ไป ปฏิบัติกัน
เธอเหล่านั้นจิตใจสู้น้องไม่ได้
ไม่มากก็น้อย ขอบคุณครับ
เขาสวยกันจังพี่จ๋า
เพราะสัญญกรรมหลอกนะอย่าไปสนใจ ความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูด